ทีมล่าจระเข้จากจังหวัดชัยนาทและเจ้าหน้าที่มูลนิธิปฐมบรมราชานุสรณ์จังหวัดราชบุรี ลงพื้นที่ตำบลบ่อกระดาน อำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรี เพื่อไล่ล่าจระเข้ที่หลุดจากฟาร์มหมูเทพนิมิตรลงไปในคลองธรรมชาติด้านหลังฟาร์ม โดยนำสายไฟลงช็อตในน้ำเพื่อให้จระเข้สลบก่อนจะลงไปทำการจับมาปล่อยในบ่อจากการตรวจสอบพบว่าตอนนี้ยังมีจระเข้ที่ยังไม่สามารถจับมาได้อีกจำนวน 6 ตัว ซึ่งก็จะต้องให้ทีมไล่ล่านั้นได้ดำเนินการค้นหาอย่างต่อเนื่อง เพราะเกรงว่าอาจจะเป็นอันตรายต่อชาวบ้าน ด้านนายชนินแสงรุ่งเรืองประมงจังหวัดราชบุรีกล่าวว่า ปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นมาจากความประมาทของทางฟาร์ม ซึ่งจะต้องให้ทางฟาร์มเป็นผู้รับผิดชอบ ส่วนชาวบ้านที่พบจระเข้ก็สามารถมาแจ้งทางฟาร์มเพื่อจะได้ไปดำเนินการจับคืนมา ส่วนการค้นหาจระเข้ในลำคลองนั้นได้มีการกระจายกำลังทีมค้น โดยใช้กระดูกไก่และใช้เศษอาหารลงไปล่อ เนื่องจากเชื่อว่าจระเข้นั้นอาจหิวเพราะหลุดมาหลายวันแล้ว แต่ขณะนี้ก็ยังไม่พบ แต่การค้นหาก็จะยังคงดำเนินการต่อไป จนกว่าจะหาจระเข้ได้พบทั้งหมด